สวัสดีครับ p o w e ี h ี t t นะครับเข้าด้วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับออฟเลนเกมฟีฟ่า2021ทีมที่สองนะครับงนี้นะครับยูวัตพูนะครับถ้าเปิดอัาตรับเจ้าป่าอย่างฮันฟอร์เรสนะครับเผลจะเป็นยังไงนะครับไปชมก่อนครับ ญี Field and Finn. One the most ่ปุ่นนะครับเสื้อแดงกินแดงเท้าแดงครับสุน่าฟอลเลนครับเสื้อนุ่มหนกินหนึ่งเท้านุ่นนะครับครับโยบี้อันนี้

ม2.10อ้าวคือพวกหามแล้วนะโอ้โหเน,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 น้นเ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 น้นออกนอกโกลมาเลยโมเทนชิงกับแซมบ้าแซมบ้าปเปิดมาออกไปนู่นเลย้นผ่นสัะจานไปเลยะลาทุ่มมาเอาโมวี้สมิสเซอร์ เอมดีเดี๋ยวทดสอบบ้าเซฟได้เนอยิงติดจำบ้าบ้าเซบเฉยโอ้โน,นีซอาคสตาคาวโยอิมาตา เขาท่งนี illing, cool. ้เสียบไม่ถ okay. ึงด no so ีมาต่าเก็บเข้าแล้วเมื่อกี้เก็บบอลนำไปแล้วไงเดี๋เฟลล์สลีบาแล้วนี้นะเดีสันชิงกับเซมิสเตอร์รเบิรสัน อันนี้ทวิสเตไปไหนวะเนี่ยไปไหนมเต้นงงแบบงงเอาหน้งงงงงาเปิดมาเอาพี่หมกไม่ถึงทวยบา้ายิงไปไหนวะเนี <c oughs> ย่ยยูไม่ได้น้ำหนักเลยแซมบา้าเซฟได้ทั้งนั้นแนะ่ะเล่นง่ายง่ายนี่ย่าเถ็ดเขาไปโยกโอ้โห อิมาตาติดไปโซเบเกอร์อีกวเฟลโลนีสันมานาี่อาวี้มนีเหรอวะอาวโยชิบิดาคอสตา,าเสียบไปให้อิมาตาเลี้ยงมาจไปไหนเนี่ย สามึงจะหลอกกันให้ขนาดนั้นเจ็ดสับจนแบบหมู่จ็กลายเป็นหมูสับแหลค้โนรักบอหาสิบแปดสี่ร์เซ็นต์โอ้โห้มาแท้มึงสไลด์แบบพอดีบอนเป๊ะเลยนะลิฟวิโลเบอรมาโอ้โห้มนเน้นๆถามใจเธอดู โอ้ใ <laughs> จเย็นมึนงนี่น่หงโอ้โหสิบเทียนทศูนยเอาโวนี้สาไล่เลยเอาล้ำหน้าอีกอจเจริญพรน้าเปิดมาดยวหน้าประตูยาเท็ด สมิสเซอร์นี่ผมแท้ไม่รับผมแท้เห็นจ่าโดนโนมานานกูมอนสเตอร์มิสเซอร ดูแลนิ้วหัวนิ้วข้างก็ไม่พอเลยฮิฟิโน่แย่มากเอานี้ลงสองศูนย์เก็บว่าแม่ The beauty of through ball, and because he's on his own, he collects himself and he finishes the to to the the it perfectly keeper. The referee's go as they keep the ball. The for a oh, she... So. So. bola jogo isso ano ano isso ano isso What a ball that is to put him through, but then there's still plenty to do. You have to say it's a really nice finish, just to guide you into the net. Lovely goal. We're back on the way here, and Liverpool and handing out a very harsh lesson. Promising looking ball.

องดนำเบสบอลสามศูนย์เฮ้ยสองหนึ่งเหรอเราเบสบอลติดจะมาสองหนึ่งแล้วมากว่าสี่สิบหกต่อห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ุไปเลยฟ er. ิมิโน่ป mm ิดตาข้าหนึ่งอีกครั้ง ชิปมาไอ้รักอุตส่าห์วันนี้วันนี้อุตส่าห์ไปเลยห้าศูนย์ไปเลยหกศูนย์ไปเลยพีย่น้องไหลเป็นน้ำเลย การเนอเข้าโอ้โหคาร์ฟูยูนิคเหรอโอ้โหลิงหนีไปประสี่งแล้วยิงเยอะมากในโวนสนามกูมก็ยิงมูกอดหกศูนย์แล้วหนีแบบหนีหนีแล้วอะมารเมอก์ยูสองป็นยาครับคารด์ดิฟต์ไปมาลัดยูนิค หนักหไหมนักหจะใจห้ดูเปิดดิบเิลต,ตี้เปล่าวะ่ริบเลต,ตี้ของสองุนทรีผมเออชื่อหนักในคดีไม่ได้ว่ะมอเทนมันคิดอ่ะข่าววาโยกคืนสองรอบคืนต่อบเองยังไงพี่น้องสชิสอร์

Minutes of stoppage time, that's what the officials have said. The attack continues, they're making considerable progress, and the referee blows for full time. This goes down as a Liverpool. can they create something? Takes the shot.